สวัสดีครับ นะครับ วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวงานเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ เป็นงานประจำปีของจังหวัดตรังนี่ครับ หน้างานตอนนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวในงานจะมีอะไรบ้างจะสนุกสนานยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ทางเข้างานก็จะมีจุดคัดกรองนะครับ แล้วก็พ่นฆ่าเชื้อป้องกันโควิด ไปครับ ข้างในก็จะมีละอองพ่นแบบนี้ครับ นี่ผ่านมาแล้วเราเข้ามาในงานแล้วครับ คนเยอะมากนี่ครับ งานประจำปีของจังหวัดตรัง โอ้
ของก็เยอะ
ของก็เยอะ คนก็เยอะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะแกล้งเจ๊เดี๋ยวเราจะให้เจ๊ไปขึ้นรถไฟเหาะครับ ต้องใส่หน้ากากครับ มาตรการความปลอดภัย มีแม่ค้าเยอะมาก ร้านค้าก็จะมีหลากหลายนะครับ มีร้านขายเสื้อ ร้านขายของกิน นี่คือร้านข้าวหลามครับ เป็นร้านเก่าแก่มาก ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านขายแมส ร้านขายกระเป๋า ขายเสื้อผ้านะครับ ส่วนโซนของเล่นก็จะอยู่ข้างหลัง โซนของเล่นนะครับ ปาลูกโป่ง
ปลาไม่ติดได้ตัวใหญ่ครับ ปลายังไงก็ได้
นี่
ปลาไม่ติดได้ตัวใหญ่ครับ
ลดแล้วลดแล้ว
ปลายังไงก็ได้ถ้ามีปากโหดเลือกใหญ่ให้
โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อไป
เยอะเลยเยอะเลย
ตักไหนลูกเอาลูกไหน อ๋อ อ๋อได้กระเป๋าอ่ะ เอาเลยอ่ะ
ตั้งแต่จ้าไป
ให้20ได้ตัวเล็ก40ได้ตัวใหญ่เลือกได้ราคาไหนได้เลย เดี๋ยวจะมาให้ดู
เอาปลาดูปลาดู
เอื้อมมือเข้าไปแบบนี้แล้วสะบัดขึ้นเบา
อ๋อ
ๆกระเป๋าไม่หล่นพี่ชี้นิ้วเลือกได้เลยจัมโบ้ถ้าลูกเดียว40 บาท3ลูก100
คือไอ้ปองเล็กกันอย่าเลย
แล้วพี่ปาไป กระป๋องมันหล่นอยู่แล้ว
แต่ถ้าปองเล่นกันนั้นไม่ได้
อ๋อ
3ลูกหล่นลูกเดียวก็ได้ ถ้าหล่น3ลูกเอาไปเลย3ตัว
อ๋อ
เดี๋ยวนะ โอ้ยดีโอ้ยดี ไปทางแก้ม บอล อ่าไม่ได้
แป๊บเดียว120หมดแล้ว <laughs> ไอเด็กไอเด็กมาไม่ก็
ไม่สนโลกไม่เรียกเมียเด้รับได้ อย่าต้อนที่เรา
120ไปแล้วเมื่อกี้หมดแล้ว <laughs> โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อย โอ้โหมี SK ด้วย
หนึ่งดอกหนึ่งตัว
โซนนี้จะเป็นโซนของเล่นนะครับ
เลยค่ะ
ปลาได้ไหมลองเล่นไหมเอาไหมดูปลาเองเนาะ บ้านผีสิงอันตราย อย่าขวางทางออกแม่สาวตกน้ำ แม่สาวตกน้ำ เราก็มาถึงโซนของเล่นนะครับ ผมบอกเลยปลาเมื่อกี้มันไม่ง่ายครับมันยากนะมันยาก
พ่อแม่พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมา
รถไต่ถังรถไต่ถัง
ก่อนนะครับ
ครับตรงนี้รถไต่ถัง
ซื้อบัตรขึ้นไปดูขึ้นไปชมรถยนต์ไต่ถังมอไซค์ไต่ถังบรรลือโลกของทีมงานเจสันโชว์
นี่กระดาษเช็ดชู่ตักปลาครับ
หนึ่งเย็น ไป สนใจแล้วขอได้เชิญครับขอได้เชิญ
ท่านจะรู้ว่าเราโชว์กันได้จริงๆ ของเรา มีทีมงานรายการ รายการ ของคุณวิทยวัฒน์และอีกหลายรายการทางช่อง 3 ต่อไปนี้
จะหมายแล้วลูกอยากเล่นรถไฟเหาะครับ <laughs> หัวใจมันจะวาย น้องอยากเล่นอะไรอยากเล่นอะไร รถไฟเหาะนี่เหรอ นี่เหรอ ว้าวลงมาแล้ว
มันต้องปรับความบันทึกก่อนขึ้นไหม
หัวใจวาย นี่เราจะแกล้งเจ๊เดี๋ยวเราจะให้เจ๊ไปขึ้นรถไฟเหาะครับ
ไปแต่ในขึ้นดีอ่ะ
นั่นไปเลยเดี๋ยวเราจะให้เจ๊ไปขึ้นรถไฟเหาะ
โอ้ไปแล้ว
แล้วแต่เลยอ่ะ
มันรู้บ้างไงมันรู้บ้าง โอ้ยเอาเลย
โอ้เดี๋ยวไอ้
ถึงบอก
ไม่เอาแล้วไปเล่นอะไรอื่นอีกไปเล่นอย่างอื่นอีกไป ซื้อตั๋ว3 ใบ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนู้นครับ ขึ้นมาลูก เอาหนูไปนั่งกับแม่ ว้าว เจอไหม
เจอ
เอ้เขาขังไว้แล้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้ว <laughs> สูงครับขึ้นสูงแล้ว เสมอหัวพอดีเลย <laughs> เหมือนอยู่ในกรงนกนะครับเหมือนเป็นนกนะ เริ่มเห็นวิว เราขึ้นมาสูงใช้ได้เลยนะครับ
แถมอะไรกันเนี่ย
นี่นะครับ ก็จะเห็นทั่วงานเลยนะครับ เหนื่อยมากครับตอนนี้
ลงไปน้ำตาไหม
หาน้ำกินกันก่อนมีคนละครึ่งด้วย ชื่นใจครับน้ำมะพร้าว ตอนนี้หมดงบแล้วครับหมดงบประมาณ <laughs> 1,000 บาทนะครับวันนี้หมดแล้ว เล่นของเล่นกันไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ร้านนี้แหละ120เมื่อกี้ <laughs> จำได้
เอาดูปลาไม่ติดแจกตัวใหญ่
โอ้โห เอาแม่ปลาแล้วแม่ปลาแล้วดอกเดียวแม่ เอา
มาเนี่ยฮะ20 บาทฮะปลาไม่
ดอกเดียว เอาแม่โอ้
20 บาท
แม่เอา
แน่นอนนะปลาไม่ติดได้ตัวใหญ่ครับ
ฟุกเจอฟุก
คนวิ่งมือมันต้องปลาไปเลย
ฟุกที่โมงไหน
ตอนนี้กำลังเดินกลับออกจากงาน เหนื่อยครับเหนื่อยมากเดินไกลมาก ครับตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะครับอยู่หน้างานแล้วครับตอนนี้นี่นะครับก็คือบรรยากาศงานเฉลิมพระชนมพรรษานะครับจังหวัดตรังเขาเรียกว่างานเหลิมงานเหลิมมีประจำทุกปีรู้สึกว่าจะกี่วันนะ10 วัน
10 วัน
10 วันนะครับเราพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ